สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House at Wow Action กลับมาพบกับคุณผู้ชมนะคะ ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์สำหรับเสาร์อาทิตย์นั้นก็จะมีโอกาสนำคำพยานชีวิตและการนมัสการที่คริสตจักร Living Stream นำมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมนมัสการด้วยกันค่ะ คุณผู้ชมคะขอบพระคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ ในรายการของเราก็จะนำคำสอนการเทศนาของท่านอาจารย์ หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์ท่านอาจารย์สีคังเสงท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรีนะคะ ได้นำออกอากาศเพื่อเป็นพระพรสำหรับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมชอบหรือว่าต้องการที่จะให้กำลังใจผู้สอนนะคะ สามารถเขียนตรงที่ คอมเมนต์นั้นได้นะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในรายการของเราได้ทุกวันเมื่อมีการออกอากาศสดนะคะ คุณผู้ชมคะหรือคุณผู้ชมจะติดตามเข้าไปที่ เพจของ YouTube ในชื่อ BlessingWow ก็ได้นะคะ เราจะเอาคำหนุนใจนะคะคำพยานชีวิตแต่ละตอนไปไว้ที่นั่น โดยเฉพาะคุณพ่อกำจรชาวรัตน์นะคะ ท่านได้มีโอกาสเป็นพยานว่าพระเจ้าได้ช่วยกู้ท่านอย่างไร ท่านรักพระเจ้าแบบไหน และพระเจ้าทรงอวยพรในธุรกิจการงานอาชีพครอบครัวของท่านอย่างไร คุณผู้ชมคะมากมายทั้งคุณพี่วัชรินทร์น้องเมย์หลายท่านนะคะ อีกหลากหลายคนนะคะอยู่ในนั้น BlessingWow คุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะคะที่ YouTube ค่ะ คุณผู้ชมคะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่มีส่วนในงานของ Blessing House at Wow Action ตอนนี้จะเข้าสู่ Blessing Hill แล้วนะคะ หลายคนบอกว่าอาจารย์มันต่างกันยังไง วันนี้ก็ขออนุญาตอธิบายนิดนึงคือ BlessingWow หรือ Blessing House at Wow Action นั้นเป็นรายการทีวีค่ะ และเป็นบ้านอธิษฐานสำหรับสำนักงานตรงนี้เราใช้ที่จุดประกาศบ้านซีโยนนะคะ เป็นสำนักงานเราได้มีโอกาสนำดวงวิญญาณถวายแด่พระเจ้า และให้ประชาชนหรือว่าสมาชิกที่สนใจทั้งผู้ที่มีความเชื่อ ผู้ที่มีต่างความเชื่อ ผู้ที่อยากรู้เรื่องราวของพระเจ้า หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคริสเตียนแล้วอยากได้รับการเจิมนะคะ การสอนเรื่องของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่างถูกต้อง บางคนบอกว่าอยากรับไฟ อยากรับการเติมเต็ม หลายคนมาที่นี่รับการปลดปล่อย ได้รับอาชีพการงาน พระเจ้าอวยพรคู่ชีวิต พระเจ้าอวยพรอะไรมากมายสำหรับชีวิตของแต่ละคนตลอด 3 ปีที่ผ่านมา และขอบพระคุณสำหรับท่านอาจารย์หมอวรุณเลาหะประสิทธิ์เป็นอย่างสูงที่ท่านได้อยู่กับเราเริ่มแรกในการจัดรายการ ขอบคุณพระเจ้าท่านก็ยังอยู่กับเราต่อไป รวมทั้งท่านอาจารย์ซีคังเสงนะคะ ขอบพระคุณสำหรับคุณวิที่ได้แนะนำให้รู้จักท่านอาจารย์ซีคังเสงเป็นการพยากรณ์ผ่านการเทศนาว่ายุคนี้อะไรจะเกิดขึ้น แล้วท่านได้แนะนำคริสตจักรมากมายในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ให้จัดเตรียมภาวะวิกฤตของคริสตจักรในยุคสุดท้ายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีโอกาสร่วมพันธกิจของพระเจ้ากับเราในปีที่ 2 แล้วนะคะสำหรับท่านอาจารย์เกื้อมินิสทรีก็เป็นโอกาสนำพระพรทางด้านพระวจนะที่เข้มข้นมากนะคะทำให้ประชากรของพระเจ้าได้รู้จักพระคัมภีร์มากขึ้น สอนให้ชัดเจนนะคะ และให้ลูกแกะของพระเจ้านำไปใช้อย่างเกิดประโยชน์ โอ้มากมายเลยคุณผู้ชมมีความสุขสำหรับพระวจนะของพระเจ้าคุณผู้ชม รักและติดตามท่านใดก็เชียร์นะคะ เขียนมาให้กำลังใจอาจารย์แต่ละท่านได้ด้วยนะคะ ทางรายการ Blessing House at Wow Action เราก็จะส่งต่อให้อาจารย์ได้รู้ว่านี่คือคำสอนหรือนี่คือผู้ชมลูกแกะของพระเจ้าที่ได้รับกำลังใจได้รับการเปลี่ยนแปลง เราจะเอาข้อความของคุณผู้ชมส่งให้ท่านอาจารย์ทั้ง3นะคะ รวมทั้งเราขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ทาง Blessing House at Wow Action มีส่วนในการถวายเพื่อพันธกิจทั้ง3ท่านอาจารย์นะคะ พันธกิจแต่ละเดือนเราหัก10ลดออกมาและ10ลดนั้นเราก็แบ่งนะคะสำหรับพันธกิจต่างๆ รวมทั้งผู้ป่วยนะคะ หรือว่าคนที่ตกงานหรือคนที่ลำบากจริงๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ดลใจและตรัสผ่านว่าเราจะมอบให้กับใครในแต่ละเดือนนะคะ เราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องของเราที่มีส่วนในงานของพระเจ้าที่ Blessing House and Wow Action จำนวนไม่เยอะเลยค่ะ แต่สามารถเคลื่อนงานของพระเจ้านำวิญญาณถวายแด่พระเจ้ามากมาย แต่ละเดือนก็มีคนรับเชื่อ แต่ละเดือนก็มีคริสตจักรหลายคริสตจักรที่เข้ามาดูงานของเราด้วย แม้ว่าช่วงโควิด-19 ก็โทรศัพท์แล้วมีไลน์นะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารกันทางไลน์ นี่คืองานที่มาประชาสัมพันธ์และมาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ ว่างานของเราไปถึงไหนแล้ว คุณผู้ชมคะ เรามีโอกาสขอบคุณพระเจ้ามาหลายๆเรื่องนะคะ วันนี้รุ่งฟ้าอยากจะหนุนใจคุณผู้ชมในเรื่องหัวใจแห่งการกตัญญู คุณผู้ชมคะ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับตัวอย่างที่ดีที่สุดในชีวิตของคริสตชนก็คือองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นพระเจ้าและเป็นมนุษย์แท้ที่มีหัวใจกตัญญูต่อพระบิดา และมีหัวใจแห่งความรักจนกระทั่งพระองค์ต้องสิ้นพระชนม์บนกางเขน และรับเอาความบาปผิดของเรา ความทรยศของเรา ความน่าสะอิดสะเอียนของมนุษย์ที่เป็นคนที่บาปจริงๆ ไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่บาปนะคะ เราก็พยายามจะทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่พระเยซูบอกว่าไม่มีมนุษย์คนไหนที่ไม่ดีเลย แต่ด้วยความรักของพระเจ้า มนุษย์ทุกคนนั้นเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าทั้งสิ้น ความรักของพระองค์ก็เข้ามาเติมเต็มเพื่อจะให้พระสิริของพระเจ้ากลับคืนมาอยู่ในมนุษย์นั้น เพราะพระสิริตอนนั้นพระเจ้าพระบิดาได้มอบให้กับอาดัมเอวา แต่เมื่อทั้งสองไม่เชื่อฟังนะคะ ไม่กตัญญู และยังกบฏต่อพระเจ้าอีก ไปฟังอะไรก็ไม่รู้นะคะ ฟังเสียงของงูนะ ซึ่งเป็นตัวแทนของซาตานใช่ไหมคะ คือตัวแทนของสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เขากตัญญู เขาก็จะได้ดี แต่ถ้าเขาไม่กตัญญูเขาโดนขับไล่ออกจากสวนเอเดน แต่พระเยซูคริสต์นั้นเป็นตัวอย่างที่ดีมากที่หัวใจกตัญญูจนสิ้นพระชนม์บนกางเขน และพระองค์ได้มอบดวงวิญญาณที่เชื่อในพระองค์ให้กับพระบิดากลับคืนไปหาพระบิดาโดยที่ไม่ต้องตกนรกบึงไฟ เป็นพระเมสสโปดกองค์เดียวที่จะมาโปรดโลกนะคะ เป็นพระศรีอานศรีอริยเมตไตรจริงๆ คือพระเยซูคริสต์องค์นี้ล่ะค่ะ มาทำให้คนพ้นจากความพินาศมาช่วยนะคะ ไม่ได้มาสอนแต่มาช่วยให้หลุดพ้นเลยค่ะ ไม่ได้มาสอนให้วิธีการหลุดพ้น แต่นี่คือกู้ขึ้นมาและนำส่งพระบิดาเลย โดยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ แต่คุณผู้ชมคะ ความเป็นมนุษย์ของเรานะคะ ก็ยังมีความบาป ก็ยังมีความผิด บางทีเราก็อกตัญญูกับพระเจ้า หรือถ้าพูดภาษาก็คือไม่ตอบแทนบุญคุณพระเจ้า หัวใจที่ไม่กตัญญูเป็นหัวใจที่ไม่ดีเลยค่ะในพระวจนะของพระเจ้าเราจะเห็นคนอิสราเอลเมื่อโมเสสนะคะนำออกจากอียิปต์เพราะว่าตอนที่อยู่อียิปต์เป็นทาสไม่ได้เป็นไทเลยถึงแม้จะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์แต่เป็นคนใช้เป็นผู้รับใช้เป็นอะไรที่ต้องติดโซ่ตรวนนะคะมีโซ่ตรวนอยู่ตลอดแล้วก็อะไรหลายอย่างไม่ได้เป็นไทพอโมเสสเอาออกจากอียิปต์เพื่อเขาจะเป็นไทแต่มันแลกกับการอุดมสมบูรณ์พอเข้าสู่แดนทะเลทรายแค่นั้นเองค่ะเขาก็บ่นต่อว่าถ้าเขาอยู่อียิปต์มันจะมีอาหารดีมีที่นอนอบอุ่นมากกว่านี้ไม่ต้องมาลำบากอย่างนี้หัวใจที่พระเจ้าต้องการให้เป็นไทมันไม่เป็นไทไม่มีการปลดปล่อยอยากจะกลับไปเป็นทาสบ่นต่อว่าพระเจ้าในที่สุดคนเหล่านั้นก็ตายนะคะจะเหลือแต่คนที่อายุน้อยนะคะอายุพอออกจากอียิปต์ประมาณแค่2 ขวบแค่นั้นนะคะนอกจากนั้นตายหมดเลยคุณผู้ชมคะนอกจากพระเยซูคริสต์จะเป็นตัวอย่างของลูกและพระเจ้าที่ทรงมีความกตัญญูนะคะรู้คุณพระบิดาและรักพระบิดามากมีอีกตัวอย่างหนึ่งคือตัวอย่างของอิสราเอลที่พระเจ้าให้โมเสสนำอิสราเอลออกจากอียิปต์ตอนที่อิสราเอลหรือประชากรของพระเจ้าอยู่ที่ประเทศอียิปต์เขาเป็นทาสเขาไม่ได้เป็นไทเลยเขาเป็นคนรับใช้นะคะติดโซ่ตรวนด้วยนะคะต้องโดนทำงานหนักถึงแม้ว่าทำงานหนักแต่ก็มีอาหารนะก็เกี่ยวแลกด้วยอาหารที่นอนด้วยที่พักอาศัยแต่โมเสสต้องการที่จะเอาเขาออกไปเพื่อปลดปล่อยเขาจากการเป็นทาสทาสเนี่ยเนื้อหนังเนี่ยต้องไปทำงานหนักทำไมเราไปหาแผ่นดินของเราที่พระเจ้าสัญญาไว้ไม่ดีกว่าหรือพระเจ้าก็ทรงสำแดงอะไรเยอะแยะมากมายในสุดคนเหล่านี้ก็ไปกับโมเสสแต่เมื่อไปถึงถิ่นทุรกันดารกันดารจริงๆอาหารการกินก็ไม่มีที่นอนก็ต้องไปนอนกลางป่าใช่ไหมคะไหนจะโอ้โหลูกหลานไหนจะทรัพย์สมบัติหรือสิ่งที่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยเป็นคนด้วยที่แต่ละครอบครัวต้องมาอยู่ด้วยกันเยอะมากและวุ่นวายเขาก็เลยบ่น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 ต่อว่าพระเจ้าต่อว่าโมเสสนำออกมาทำไมจริงๆแล้วต้องถามใจเสมอของตัวเองว่าจะมาหรือไม่เมื่อเขามาแล้วจะมาบ่นต่อผู้นำนี่เขาเรียกว่าใจที่ไม่กตัญญูคุณผู้ชมคะเราเหมือนกันถ้าหากว่าเราณเวลานี้คุณผู้ชมอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้เราไม่มีสิทธิ์จะต่อว่าผู้นำของเราเลยนะคะถ้าเราจะอยู่ในภายใต้การทรงนำของพระเจ้าในองค์กรของคุณผู้ชมในคริสตจักรของคุณผู้ชมเราไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อว่าผู้นำต่อว่าผู้นำก็คือต่อว่าพระเจ้าและในที่สุดเราจะไม่ได้รับพระพรนี่คือหัวใจที่ไม่กตัญญูเพราะว่าคนที่ไม่กตัญญูนะคะไม่ได้เช็คว่าใครช่วยตัวเองเมื่อตัวเองลำบากในขณะที่ลำบากในขณะที่ไปหาใครแล้วขอการปลดปล่อยจากการอธิษฐานให้เพื่อจะช่วยตัวเองได้วาระนั้นไม่มีก็มีคนคนหนึ่งหรือมีทีมหนึ่งที่ช่วยตัวเองแต่ว่ากลับกลายเป็นทรยศกับเขาโดยการที่อกตัญญูกับเขาว่าร้ายเขาเปลี่ยนคนไปที่อื่นดีกว่าเวลาสบายไปหาคนอื่นเวลาลำบากก็มาหาคนที่จะช่วยได้นี่ไม่ได้เลยนะคะเราจะมีหัวใจแบบนั้นไม่ได้คุณผู้ชมคะพระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นแบบนั้นวันนี้ลองถามใจตัวเองว่าเราเป็นแบบไหนเรามีหัวใจกตัญญูไหมคะเรามีหัวใจกตัญญูกับพ่อแม่ของเราไหมบิดามารดาเราได้ดูแลท่านไหม หลายคนบอกว่าไม่มีเงินขนาดนี้ค่ะตัวเองก็ลำบากไหนจะเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวไม่จำเป็นนะคะคุณผู้ชมเรื่องของเงินเป็นปัจจัยแต่เรื่องใจและคำพูดเรื่องการโทรไปคุยกันหนุนใจกันสอนกันสำแดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวอันนี้สำคัญมากส่วนการเงินจะได้รับจากพระเจ้าพระเจ้าจะประทานและเราจัดสรรให้เป็นแล้วเราจะใช้เงินอย่างถูกวิธีคุณผู้ชมคะขณะเดียวกันขณะที่ครอบครัวของเราเรามีพ่อมีแม่ขณะที่เรามีพ่อมีแม่เรายังไม่กตัญญูกับท่านเรายังไม่ดูแลท่านแล้วเราจะกตัญญูต่อพระเจ้าผู้ที่เรามองไม่เห็นได้หรือแม้กระทั่งเราไปอยู่ในคริสตจักรเรารักพระเจ้ามากเรารับใช้พระเจ้าโอ้เราดีใจกับคริสตจักรเกิดผลมากมายแต่เราทิ้งครอบครัวเราทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกบางทีบางคนต้องทำงานหนักทิ้งสามีทิ้งภรรยาอันนี้ก็อันตรายหัวใจกตัญญูมันต้องมีการรู้คุณนะคะคุณผู้ชมคะหัวใจกตัญญูต้องมีการรู้คุณและแยกประเภทให้ได้วันนี้อยากหนุนใจคุณผู้ชมใครที่มีพระคุณกับคุณผู้ชมนอกจากองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ประทานชีวิตให้กับเราคุณพ่อคุณแม่แล้วอาจารย์ไหมผู้ร่วมงานไหมย้อนกลับไปในชีวิตสัก3 ปีใครที่ช่วยเหลือคุณผู้ชมตรงนี้ต้องขอใจเป็นธรรมจากพระเจ้าเพราะเราจะต้องดำเนินต่อไปถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ชีวิตของเรามีแต่ตกต่ำค่ะเพราะอิสราเอลทันทีที่เขาบ่นต่อว่าพระเจ้าโดยบ่นต่อว่าโมเสสเขาแตะต้องผู้นำทันทีที่เขาต่อว่าโมเสสคนจำนวนมากตายในถิ่นทุรกันดารไม่มีสิทธิ์เข้าคานาอันเลยค่ะคุณผู้ชมนั่นคือชีวิตตกต่ำวันนี้ต้องเช็คใจและสารภาพบาปต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พลิกฟื้นและลื้อเลยค่ะลื้อนะคะไม่งั้นเราจะมีแต่รากขมขื่นทิ้งตรงนี้แล้วมีรากขมขื่นทิ้งไว้แล้วก็ไปอีกกลุ่มหนึ่งก็มีรากขมขื่นไปอีกคริสตจักรหนึ่งก็มีรากขมขื่นถ้าเรามีหัวใจที่ไม่กตัญญูเราจะรู้ว่าเราอยากทำแข่งกับเขาเราจะไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าเลยถ้าเราไม่มีหัวใจกตัญญูเราจะแข่งกันทำงานสมมุติว่าเราอยู่ในองค์กรนี้ถ้าเราไม่พอใจเราไม่ชอบคนเนี้ยเราไม่กตัญญูกับเขายังไม่พอเราจะไปทำงานแข่งกับเขาอีกค่ะเราจะไปทำงานให้คล้ายหรือเหมือนกับงานเดิมที่ตัวเองออกมาซึ่งมันต่างกับการแยกไปเกิดผลซึ่งเป็นสาขาของงานนั้นๆแต่นี่คือถ้าไม่กตัญญูมันจะไปทะเลาะกันและในที่สุดงานที่ไปตั้งใหม่ไม่สำเร็จค่ะเพราะพระเจ้าจะไม่ให้หัวใจของการอกตัญญูเกิดผลแน่นอนดังนั้นคุณผู้ชมเราต้องเช็คตัวเองเรามีความกดดันอะไรเรามีรากขมขื่นอะไรเรารู้สึกว่าเราอวดเก่งขนาดไหนเราเข้มแข็งการเข้มแข็งทำให้เราเย่อหยิ่งไหมเรามีเงินทำให้เราอวดตัวไหมเรามีความสามารถทำให้เราพลาวไหมดังนั้นตรงเหล่านี้สิ่งเหล่านี้รีบขจัดค่ะเราจะขจัดได้อย่างไรต้องขอไฟแห่งพระเจ้าเผา อย่าให้ซาตานมาครอบงำเพราะการเชื่อตั้งแต่อาดัมเอวาโดนขับไล่ออกจากสวนเอเดนตั้งแต่โมเสสนำประชากรออกมาก็โดนไม่อนุญาตให้เข้าแดนคานาอันและณวันนี้การเชื่อฟังและการกตัญญูต้องไปด้วยกันถ้าใครมีสองเรื่องนี้คุณผู้ชมเจริญแน่นอนวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเกิดภัยพิบัติอีกสักกี่เรื่องจนกว่าพระเยซูจะเสด็จมานั่นแหละค่ะเราจะได้รับการยกชูขึ้นแม้ว่าพระเยซูยังไม่มาตอนนี้เราก็ได้รับการยกชูด้วยถ้าเราทำถูกต้องพระเจ้าไม่เป็นหนี้เราและพระเจ้าเช็คเราทุกเวลาทดสอบทดลองตลอดค่ะทั้งทดสอบและทดลองและทำเขย่าเราด้วยรู้ว่าเราเป็นที่พอพระทัยไหมเราทำได้จริงๆไหมทำทุกอย่างสถานการณ์รอบตัวเราเราต้องผ่านมันไปให้ได้คุณผู้ชมเป็นคนแบบนั้นไหมวันนี้จะอธิษฐานให้คุณผู้ชมค่ะให้เรามีหัวใจกตัญญูขจัดวิญญาณแห่งการอกตัญญูออกไปให้เรามีการเชื่อฟังให้เราเกิดผลเต็มขนาดและเป็นผลที่ยั่งยืนให้เราได้เป็นผู้ที่รับพระพรให้เราเป็นหัวไม่ใช่เป็นหางให้เราสูงขึ้นทางเดียวแต่ถ้าจะไม่สูงก็คือสิ่งเหล่านี้เราไม่ทำเราไม่กตัญญูและเราไม่เชื่อฟังเราถึงไม่สูงขึ้นแต่ถ้าเราทำโดยเฉพาะเรากตัญญูกับพระเจ้าและกับมนุษย์ที่เรามองเห็น แล้วกับสิ่งที่พระเจ้าทรงอนุญาตเราจะมีหัวใจและมีความเป็นธรรม สามารถที่จะเช็คตัวเองได้คุณผู้ชมคะเรามาอธิษฐานด้วยกันนะคะพระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะใส่วิญญาณแห่งการกตัญญูให้กับเราข้าพระองค์เชื่อว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้กระทุ้งใจของเราอะไรที่ทำให้ใจของประชากรของพระเจ้าไม่เชื่อฟังและที่สำคัญไม่กตัญญูกับพระเจ้ายังมีการบ่นต่อว่าพระเจ้ายังมีการเห็นแก่ตัวยังไม่สามารถเช็คตัวเองให้ได้ว่าตัวเองนั้นทำอะไรผิดต่อพระเจ้าไม่มีความเป็นธรรมกับตัวเองและกับพระเจ้าขณะเดียวกันทำให้พระเจ้าเสียพระทัยไม่มีความรักต่อพระเจ้ายังไม่พอไม่มีความรักต่อมนุษย์ไม่มีความรักต่อพ่อแม่และทำให้ตัวเองตกต่ำลงเรื่อยๆพระบิดาเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาและอภัยยกโทษสิ่งเหล่านี้หากประชากรของพระองค์มีหัวใจอกตัญญูหากประชากรของพระองค์มีหัวใจไม่เชื่อฟังเพราะวิญญาณชั่วมันใส่สิ่งเหล่านี้ให้กับประชากรของพระองค์ในวันนี้ขอไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอไฟบนแท่นบูชาของพระบิดาทรงเผามันเถิดเหมือนที่พระองค์ทำลายกิจการของพระบาอัลพระองค์ทำลายกิจการของอำนาจมืดเช่นใดก็เช่นนั้นขอพระเจ้าทำงานในพระนามแห่งพระเจ้าพระยาเวห์ขอไฟของพระองค์ลงมาเผาวิญญาณอกตัญญูให้ทุกคนสำนึกผิดชอบชั่วดีให้ทุกคนเชื่อฟังให้ทุกคนรักและตระหนักถึงบุญคุณพระเจ้าพระคุณพระเจ้าและตระหนักถึงผู้มีพระคุณในโลกนี้ด้วยเพื่อเขาจะเจริญขึ้นเพื่อเขาจะจำเริญในงานของพระองค์ทำจับต้องสิ่งใดในการงานในพันธกิจในอาชีพเขาจะเจริญขึ้นแม้ว่าเขาจะเจอการทดสอบการเขย่าการทดลองในทุกด้านแต่เขาจะผ่านไปเพราะพระเจ้าจะช่วยเขาเพราะเขามีหัวใจที่เชื่อฟังและกตัญญู โอ้พระบิดาเจ้าค่ะขอทรงเมตตาเถิดลูกอธิษฐานปลดปล่อยและอวยพรประชากรของพระองค์ขอเทพรอย่างล้นไหลให้กับเขาขอพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยและแจ้งความจริงอย่างเป็นธรรมอย่างยุติธรรมให้กับพระเจ้าให้กับมนุษย์และให้กับตัวของประชากรของพระองค์คนนั้นๆด้วยเถิดข้าพระองค์อธิษฐานปลดปล่อยในพระนามพระยาเวห์พระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนคุณผู้ชมคะวันนี้หวังใจว่าหัวใจของเราจะไปใคร่ครวญและคุณผู้ชมได้รับการปลดปล่อยและคุณผู้ชมจะทำงานใหม่จะเป็นคนใหม่สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นดังนั้นคุณผู้ชมคะวันนี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในเราต้องให้พระเจ้าเข้ามาเช็คเรามาล้างเรามาเผาเราด้วยไฟของพระเจ้าไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีไม่มีรากขมขื่นอย่าให้สิ่งที่ชั่วร้ายฝังอยู่ในเราเพราะถ้ามันฝังงานเราจะไม่เกิดผลหัวใจเราจะขมขื่นกลายเป็นต่อว่าและอกตัญญูในที่สุดวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ชมนะคะให้คริสตจักรคุณผู้ชมเกิดผลให้การประกาศของคุณผู้ชมนำวิญญาณถวายพระเจ้าให้มากที่สุดให้งานทุกอย่างในวันนี้เป็นต้นไปเกิดอย่างมากมายให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาในมือของคุณผู้ชมให้การเงินหลั่งไหลเข้ามาในงานอาชีพของคุณผู้ชมและในคริสตจักรของคุณผู้ชมให้การสัตย์ซื่อเรื่องสิบลดเกิดขึ้นให้การสัตย์ซื่อเรื่องการถวายเกิดขึ้นให้การสัตย์ซื่อในทุกๆด้านเกิดขึ้นแล้วหัวใจเหล่านั้นจะเป็นหัวใจที่เติมเต็มด้วยความรักแล้วมีพระพรมากมายวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ชมนะคะจนกว่าจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ